วัดป่านี่แม่นบ่
ฮะ
มันแม่นบ่ เอาไปแบบว่า
แม่นอยู่ แม่นอยู่ แต่ว่ามันหันบ่ค่อยขวมดีคืออันซิกแซกหั้นนะเฮ้ย ของเฮาซิกแซกนี่มันสิพันหลอดๆ เด้ เห็นบ่ที่เฮาอันใส่พันเสื้อให้โตนั่นนะ
ไอ้ตู้มานี่ก่อนเฮ้ย อัน
หืม
มันสองแบบเด้ป่าน่ะ
หืม เออ ตัวนี้มันแบบเป แบบเปนี่มันสิเป็นจั่งใดล่ะสบา มันจะบ่ค่อยงามนะ เบิ่งเด้อ เฮาเบิ่งก่อน แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ บอกเขาเจ้าโลดว่าจะอุตสาหกรรม ขามันสิบ่ท่อกันตัวละ ขา
ป่านี่รุ่นพอดีป่า
รุ่นนั้น รุ่นร่องยาว รุ่นร่องยาวนี่มันสิอันนั้น เบิ่งเด้อ เฮาสิลองเบิ่ง หึ
มันมีตัวหนึ่งมันยิ้มแย้มยิ้มแย้มได้ อันนั้นบ่คักแม่นบ่ป่า
อันยิ้มแย้มไส
โอ้ เออ
ก็อันนี้ล่ะมันดีซะบ่า
อันยิ้มแย้มนั่นบ่มันดี
เออ เออ อันนี้ล่ะ ร่องยาวนี่ล่ะ ร่องยาวมันจั่งเข้าดีเด้
งาม เฮ็ดโอเคเลยแม่นบ่
เบิ่งเด้อ เฮาลองเบิ่งอีกก่อนเด้อ